ใช้เทคนิคการเสียบยอดนะครับเลือกใช้ต้นตอมะเขือม่วงนะครับเนื่องจากเมื่อนำมะเขือเทศไปเสียบยอดเนี่ยจะให้รสชาติไม่เปลี่ยนแล้วก็รากของมะเขือม่วงหากินเก่งด้วยทำให้เก็บผลผลิตได้นานขึ้นแล้วก็ต้านทานโรคเหี่ยวได้ดีครับนี่เป็นการพัฒนาคุณภาพผลผลิตนะครับจนสามารถเอาชนะโรคต่างๆของพืชที่เกิดเป็นประจำและก็รักษายากด้วยโดยเฉพาะโรคเหี่ยวในมะเขือเทศอยู่ที่โรงเรือนของนายสราวุธรัตนพันธ์ชาวอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับเขาเน้นการปลูกพืชมูลค่าสูงใช้พื้นที่น้อยครับโรงเรือนเนี่ยขนาด6 คูณ 16 เมตรก็ปลูกได้160 ต้นโดยใช้สายพันธุ์ซูก้ามูลนะครับมีผลสีเหลืองผลใหญ่เนื้อแน่นรสหวานกรอบเลยครับแล้วก็มีกลิ่นหอมโดยเฉพาะด้วยเป็นที่ต้องการของตลาดผลผลิตต่อต้นประมาณ 4-5 กิโลกรัมนะครับตอนนี้ขายกันกิโลกรัมละ200 บาทเลยนะครับก็แพ็คเป็นกล่องกล่องละ500 กรัมราคา100 บาทมีออเดอร์สั่งล่วงหน้าไว้หมดแล้วด้วยครับส่วนการดูแลเขาใช้ระบบน้ำหยดแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอครับรวมทั้งคอยตัดแต่งกิ่งแขนงของมะเขือเทศการโน้มกิ่งต่างๆส่วนสารเคมีไม่ได้ใช้เลยครับเนื่องจากว่าปลูกในโรงเรือนก็ทำให้ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวน
มะเขือเทศพันธุ์นี้เป็นชื่อชูการ์มูนครับผลิตเมล็ดพันธุ์โดยคนไทย ซึ่ง จะ เมล็ดพันธุ์จะถูกกว่าเมล็ดพันธุ์นำเข้า และรสชาติเขาจะ เนื้อแน่นหวานกรอบครับ ไม่มีกลิ่นมะเขือเทศเลยครับ และพิเศษคือ ต้นแข็งแรง เพราะเราใช้วิธีการ grafting จากต้นตอมะเขือม่วงครับ มาเสียบยอดกับต้นพันธุ์ดีครับ มันจะทำให้ ระบบรากแข็งแรง แล้วทำให้ผลผลิตเก็บได้นานขึ้นครับ
ข้อดีอีกอย่างของการปลูกมะเขือเทศนะครับหากใช้ต้นตอพันธุ์มะเขือม่วงก็คือจะไม่มีกลิ่นของมะเขือม่วงติดไปกับมะเขือเทศเลยครับแต่ว่าถ้านำมะเขือพวงมาเป็นต้นตอซึ่งแม้จะแข็งแรงกว่าแต่ว่าจะมีกลิ่นเหม็นเขียวติดไปในผลของมะเขือเทศก็เลยไม่ค่อยนิยมกันโดยมะเขือเทศต้นหนึ่งถ้าดูแลดีๆครับจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยาวนานถึงครึ่งปีเลยครับ ใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของการปลูกมะเขือเทศแบบนี้ครับเทคนิคนี้ทางฟาร์มก็ยินดีสอนให้หรือว่าอยากอุดหนุนผลผลิตกันนะครับมีเบอร์ติดต่อสร้างอาชีพ 0813254849 ครับ